สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับ EP นี้ผมจะมารีวิวน้ำหอมแบรนด์สัญชาติอิตาลีนะครับ ชื่อรุ่นว่า Diesel Bad Intense นะครับผมนะน้ำหอมตัวนี้นะครับเป็น EDP นะครับ แล้วก็เป็นน้ำหอมของคุณผู้ชายเนาะแล้วก็เป็นตัว Intense ด้วยซึ่งจะมีความเข้มข้นขึ้นมากว่าตัว Original นะครับ น้ำหอมตัวนี้นะครับในข้อมูลบอกว่าเปิดตัวเมื่อปี 2017 นะ ส่วน Perfumer เนี่ยในที่นี้เนี่ยไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นใคร ต่อมาใน Top Note นะครับก็มี Nutmeg นะครับ Nutmeg ก็คือลูกจันเทศเนาะแล้วก็มี Cinnamon ก็คืออบเชย ต่อมาก็มี Bergamot นะครับ ส่วนใน Middle Note ก็มีคาเวียร์นะครับตัวเดียวเลยคาเวียร์ก็คือไข่ปลาคาเวียร์แหละครับ คือ มันมาจาก ปลาสเตอร์เจียนนะเนาะคือที่จริงมันคือไข่ปลาสเตอร์เจียนใช่ไหม นะคือ โน้ตตัวเนี้ย ผมบอกก่อนนะครับว่าส่วนตัวเนี่ยผมไม่ทราบนะว่ากลิ่นเป็นยังไงเพราะผมไม่เคยทานนะครับแล้วก็ไม่เคยได้กลิ่นมันนะ แต่คือในข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีความออกแนวกลิ่นแบบ salty บวกกับความ savory นะครับก็คือจะดูแบบออกแนวแบบเป็นของกินเนาะ savory อะไรพวกนี้แล้วก็ salty เนี่ยโอเคแล้วก็เข้าใจได้แหละเพราะว่าปลาสเตอร์เจียนเนี่ยมันเป็นปลาทะเลมันก็จะมีความออกแนวแบบ salty ของทะเลอย่างนี้เข้ามานะครับ ต่อมาใน base note ก็จะมี white tobacco นะครับก็คือเป็น tobacco ขาวหรือว่าเป็นดอกของต้นยาสูบของใบยาสูบอะไรประมาณนี้นะคือเป็น white floral ชนิดหนึ่งนะครับ ต่อมาก็จะมี woody note นะ คือขวดเขาเนี่ยนะครับคือดูแล้วแบบ ดูก็ดู bad ดีเหมือนกันอ่ะดูแบบดูเข้มๆดูแบบดู dark dark เนาะแล้วก็ จะดูเหมือนลายแบบเป็นลายหนังอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สวยดีนะ ตัวนี้เป็น Intense นะครับ ฉีดก็คือไม่ต้องเยอะกลิ่นฟุ้งกระจายดีเลยนะตัวนี้ โอเคครับ เปิดมาเนี่ยเป็นกลิ่นแบบกลิ่นควันกลิ่น smoke smoke นะครับ บวกกับมันเป็นกลิ่นของความเป็น incense อ่ะเป็นกลิ่นแบบควันควันนะ คือผมว่ามันน่าจะเป็นกลิ่นมาจากไอตัวพวกกลิ่นไม้บวกกับกลิ่น cinnamon ที่เป็นอบเชยนะครับ พวกนี้ แล้วก็ได้กลิ่นเป็นความกลิ่นของ tobacco ที่มันตีขึ้นมาด้วยนะครับ แต่มันโชคดีตรงที่ว่ามันมีเบอร์กามอตเข้ามานะครับทำให้กลิ่นเนี่ยมันไม่ดู dark หรือดูเข้มจนเกินไปนะ เป็นกลิ่นที่ดมแล้วก็แบบ นึกถึงสีดำหรือสีเทาๆสีหม่นๆอะไรแบบนี้นะครับ เป็น tobacco ที่ค่อนข้าง ออกมาในแนวแบบ ดูละมุนแล้วกัน ถึงแม้ว่าตัวนี้มันจะเป็น intense นะ แต่ผมว่า tobacco เนี่ย ไม่ได้แบบดูแรงแบบดูเข้มดูเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ดูหนักเท่ากับน้ำหอม tobacco ในตัวอื่นๆ อะไรพวกนี้ที่ผมเคยดมมานะ แล้วก็ได้กลิ่นของความเป็น woody เป็นไม้นะครับ เข้ามา คือเป็นแนวแบบ เป็นน้ำหอมที่ใช้กลางคืนแล้วกัน เอาอย่างนี้ คือกลิ่นแบบ tobacco กลิ่นควันๆอะไรอย่างเงี้ย มันเหมาะกับใช้กลางคืนอากาศเย็นๆนะครับ แล้วก็ถ้ากลางวันเนี่ย โอกาสใช้เนี่ย ผมว่าน้อย คือถ้าจะใช้อาจจะต้องอยู่ที่อากาศเย็นๆจริงๆ หรือแบบฤดูหนาวอย่างเงี้ย กลางวันได้นะ แต่คือทั่วไปอย่างอากาศบ้านเราอย่างเงี้ย แนะนำให้ใช้กลางคืนนะครับ กลิ่นแบบนี้ แล้วก็กลิ่นเนี้ย พอนึกถึงผู้ชายที่ใช้กลิ่นนี้นะ ก็จะนึกถึงผู้ชายที่ คือชื่อมันชื่อแบด ก็อาจจะดูแบดได้เป็นแบดบอยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เป็นผู้ชายที่ดูมีความแบบเข้มๆหน่อย หรือดูแบบ ดูเป็นผู้ชายที่แบบ ยังไงอะ ดูห้าวๆ ดูแบบ ขี่บิ๊กไบค์อะไรประมาณนี้ ชอบความลุยๆ ชอบแนวแบบอเวนเจอร์หน่อยอะไรประมาณนี้ครับ ขี่บิ๊กไบค์แบบใส่เสื้อหนังอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีรอยสักนิดนึงอะไรประมาณนี้ ได้ประมาณคือลุคจะเป็นแบบนั้นนะ แล้วก็หรืออาจจะเป็นแบบแต่งตัวดีหน่อยก็ได้นะ คือแบบไปเที่ยวตามคลับที่แบบ คลับอะไรล่ะเขาเรียกว่าอะไรล่ะ พวก cigar lounge พวกตามคลับของคนที่แบบดูไฮโซแบบดูมีฐานะอะไรประมาณนี้ได้นะ ก็โอเคนะครับ คืออย่างที่บอกคือ Intense เนี่ยมันไม่ได้ดูเข้มเหมือนแบบ กลิ่นแบบดูหนักดูแบบมืดดูแบบควันแบบหนักๆหรือมีกลิ่นแบบไม่ไหม้อะไรแรงๆอย่างนั้นไม่มีนะ แล้วคือกลิ่นเนี่ยถ้าดมเนี่ยช่วงแรกเนี่ยผมจะนึกว่าแบบกลิ่นเนี้ยมันจะต้องมีกลิ่นแบบกลิ่นหนังเข้ามานะ แต่คือพอมาดูโน้ตเนี่ยไม่มีนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ขวดมันอย่างที่บอกคือมันเป็นลายคล้ายแบบเป็นลายหนังอะอย่างเงี้ยนะครับ เนาะคือเราก็จะคิดว่า ดมแล้วมันอาจจะมีกลิ่นหนังอะไรประมาณนี้หรือเปล่า แต่คือในที่นี้ในโน้ตไม่ได้บอกว่ามีนะครับ เป็นกลิ่นกลางคืนที่สำหรับผมอย่างเงี้ย ผมเป็นคนที่น้ำหอมกลางคืนหรือกลิ่นหนักๆอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็ไม่ค่อยชอบ แต่คือสำหรับผมอะถือว่าโอเค ก็คือมีไว้ก็เผื่อแบบ ฉีดแบบไปกลางคืนออกไปไหนอย่างเงี้ย แต่คือ ก็นานๆเลยอะถึงจะได้ฉีดกลิ่นแบบนี้นะครับ ก็แนะนำแล้วกันนะครับ คือไปลองตัวที่เป็น Bad ตัวที่เป็น original ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ตัว Intense เนี่ยลองแล้วก็เปรียบเทียบกันระหว่างตัว original กับตัว Intense นะว่ากลิ่นเนี่ยคุณผู้ชม ชอบแบบไหนนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเป็น original คือกลิ่นมันจะอ่อนกว่านี้เนาะ แล้วด้วยความเป็น tobacco ที่มันเป็นดอกของ tobacco เนี่ย ดมแล้วก็ จะรู้สึกว่ามันเหมือนมีกลิ่นของ floral อ่อนๆนะ มันน่าจะมาจากไอตัวแบบ white tobacco เลยอะเพราะว่า tobacco เนี่ยเราจะมองว่ามันเป็นกลิ่นแบบใบยาสูบไปเลยเนาะแต่คือถ้าเป็นกลิ่นแบบดอกของมันเนี่ย โอเค มันน่าจะมีความเป็น white floral อยู่นะครับ จางๆ แต่ไม่ได้หนักนะ เป็นกลิ่นที่คือยังไงล่ะดูแบบ เป็นผู้ชายที่ดู เหมือนจะดูเจ้าชู้หน่อยๆด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าเป็นกลิ่นที่ดีนะครับ เป็นกลิ่นที่เหมาะกับใส่ไปปาร์ตี้ใส่ไปผับไปบาร์นะครับ หรืออย่างที่บอกกลางวันก็คือแบบใส่แบบ ขี่บิ๊กไบค์ไปออกทริปกับเพื่อนในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยได้นะ ดูแบบเป็นผู้ชายแบบดูออกแนว hardcore นิดๆแบบชอบกิจกรรมที่ลุยๆอะไรเงี้ยได้ นะครับ โอเคครับก็ ผมว่าเป็นกลิ่นกลิ่นหนึ่งที่ ถ้าใครชอบน้ำหอมแบบโทนแบบกลางคืนโทนแบบ tobacco อะนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำนะ แล้วผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันมีความคล้ายกับไอตัว Spice Bomb ของ Victor and Rolf แต่คือกลิ่นอ่อนกว่ากลิ่นค่อนข้างอ่อนกว่านะครับผมว่านะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นบอกว่า Intense อะแต่พอไปเทียบกับตัว Victor and Rolf ที่เป็น Spice Bomb ที่เป็น Original ด้วยนะ ไม่ใช่ Intense นะตัวนั้นอะผมว่ากลิ่นนี้ยังจะอ่อนกว่า ตัว Spice Bomb Original มานิดนึงด้วยซ้ำนะครับ เนาะเพราะว่ากลิ่น tobacco เนี่ยมันเป็นแค่มันมาจากดอกมันนะครับไม่ได้มาจากตัว tobacco แบบใบยาสูบอะไรประมาณนี้ ก็อาจจะทำให้กลิ่นมันไม่ได้ดูแบบดูเข้มดูเป็นแบบ smoke เป็นควันจากบุหรี่จนเกินไปประมาณนี้นะครับนะ โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็คงขอจบการรีวิวน้ำหอมไว้เพียงเท่านี้แล้วกันส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Love shouldn't be hot. It should burn.
Diesel Bad, and now discover Bad Intense, the new fragrance for men.